มึงแน่ใจแล้วใช่ไหมว่ามันไม่หายใจแล้วอ่ะ
ครับลูกพี่ ผมมั่นใจเลย ว่ามันไม่หายใจแล้ว
ดีงั้นมึงเอามันไปฝังหลังก้อนหินนั้นเดี๋ยวมีคนเห็นไป
ได้ครับลูกพี่
ก่อนออกจากบ้านก็ว่าเอามาแล้วนี่หว่า ไปไหนได้วะ เฮ้ย คุณ เฮ้ย คุณ นี่ใครทำคุณขนาดนี้เนี่ยฮะ ไปแล้วโทรศัพท์ไม่ได้เอามาด้วยเอาไงดีวะโอ๊ย ไปอยู่บ้านฉันก่อนแล้วกันนะ ค่อยๆลุกนะคุณ
คุณยายขอบัวลอยถ้วยหนึ่งค่ะ
ได้จ้าอ่ะเอาไปลูกค้าลูก
โหคุณยายอายุเจ็ดสิบปีแล้วอ่ะยังดูสดใสเหมือนเดิมเลยนะคะ
ก็หลานยายอ่ะดูแลยายดียายก็เลยสดใสแบบนี้แหละ
อ่าได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูขอไปดูเขาก่อนนะคะว่าเขาตื่นหรือยัง คุณ ตื่นแล้วเหรอ หิวอะไรเปล่า นี่ ฉันเตรียมขนมบัวลอยมาให้กินอ่ะ นี่เป็นขนมจากร้านฉันเลยนะ คุณลองชิมดู
โห น่ากินจัง
ว่าแต่ว่าคุณชื่ออะไรอ่ะ
อร่อย
คุณพอจะมีเบอร์ติดต่อของทาง
ขออีก
โอเค งั้นเดี๋ยวฉันไปเอามาให้ใหม่ละกัน ตอนนี้แหละ คุณว่าฉันควรเปลี่ยนสูตรขนมใหม่ดีไหม แล้วเปลี่ยนเป็นอะไรดีอะ ช่างเหอะ คุยกับคุณไปคงไม่รู้เรื่องหรอกเนาะ
เผือก ยายกินเผือกอยู่
เผือก เออใช่ดิ ฉันเอาเผือกมาทำขนมได้นี่ เฮ้ย คุณนี่มันฉลาดเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ยายเดี๋ยวหนูมานะ
นายนี่มันก็ตัวนำโชคเหมือนกันนะเนี่ย
ตัวนำโชคคืออะไรยาย อร่อยไหม
น้อง ฟังพี่นะย่านนี้ทั้งหมดเนี่ยบริษัทเจกรุ๊ปเนี่ยได้ซื้อหมดแล้วพี่ให้เวลาน้องแค่สามวัน ย้ายออกไปซะ
แต่พวกเราอยู่ที่นี่มาตั้งยี่สิบปีแล้วนะคะ ทำไมจู่ๆพวกคุณจะมาไล่พวกเราออกอะ
ไม่รู้เว้ย แต่ถ้าแกยังอยากอยู่ที่นี่ต่ออ่ะ ก็ไปนอนกับลูกพี่ฉันสิ
ห้ามรังแกพี่คนสวย
มึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยนี่คุณ
ลูกพี่ มันจะเป็นอะไรปะวะ
ผมไม่ได้ทำอะไรมันล้มเองนะเว้ยไปเว้ย
คุณ คุณ เป็นอะไรไหม
บอสคะ นี่คือเอกสารโครงการใหม่ที่ลูกค้าส่งมาให้เราค่ะ
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
ตามคำสั่งของคุณค่ะ นี่คือของหวานทั้งหมดของจังหวัดนี้แล้ว ขอตัวนะคะ
น้ำตาลเยอะไปอ่ะ กินนานๆอาจจะไม่ดีต่อร่างกาย
โอเคขึ้นไหม
หลังความจำเสื่อม ผู้หญิงคนนี้เป็นคนช่วยชะลอ
ฉันตกใจหมดเลย ฉันคิดว่าคุณจะเป็นอะไรซะแล้วอะ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวฉันประคองคุณ เดี๋ยวพาไปหาอะไรกิน ไปค่อยๆลุก มาแล้ว นี่ รอบนี้ฉันทำเองเลยนะ ลองชิมดูสิ ไง อร่อยปะ
ไม่คิดเลยนะว่าของหวานร้านนี้จะอร่อยขนาดนี้
อ๋อทำไมไม่พูดอ่ะ เอออีกแล้ว ไง
อร่อย ขออีกชาม
ฉันว่าแหละ งั้นรอแป๊บนึง
โอ้ยมันก็แค่ล้ม พวกแกจะกลัวอะไรนักหนาเนี่ยฮะ รีบไปไล่มันออกไปให้หมดเลยนะ ถ้าผู้จัดการรู้พวกแกซวยแน่ มันต้องไปถึงมือฉันเองเนี่ยฮะ
ก็ดีนะครับเจ๊
ว้าย
เฮ้ย ยังไม่ย้ายไปอีกเหรอวะสงสัยต้องใช้กำลังแล้วว่ะ
นี่พ่อหนุ่ม พวกเราเนี่ยเปิดร้านมากว่ายี่สิบปีแล้วนะแล้วจู่ๆจะให้ออกไปเนี่ยแบบนี้มันฆ่ากันชัดๆเลยนะ
นั่นสิคะ ให้เราเช่าต่อเถอะนะ ค่าเช่าต่อรองกันได้นี่
ขอโทษทีนะ ที่ฉันซื้อซอยนี้ทั้งซอยเนี่ย เพื่อจะเอามาทำเป็นร้านอาหารหรูๆ แต่ร้านขนมเก่าๆของแกเนี่ย มันพาแต่ทำให้ฉันตกต่ำลงไปด้วย นี่ จัดการมันให้หมดเลย
นี่จะทำอะไรอะฮะ
นี่นี่นี่ทุกคนไม่มีสิทธิ์กันนะ ถ้าทุกคนไม่หยุดเนี่ย ฉันจะแจ้งความแล้วนะ
เก่าสิ ของพังแค่เนี้ย ฉันชดใช้ไหวอยู่ละ ต่อเลย
หยุดได้แล้ว
อย่าทำนะฉันขอร้องอ่ะ
โอ้
โอ๊ย ไม่ต้องมาสนใจหรอก พังต่อให้หมดเลย เดี๋ยวบริษัทก็ชดใช้ให้มันอยู่
เอ้พวก
พอได้แล้ว
บอสคะ
บอสเหรอ
เอ่อ ไม่มีอะไรอ่ะ พวกเรากลับ
ไหวไหมคะ
เป็นไรไหมครับ ไม่เจอกันแค่ไม่กี่วัน นี่เธอกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
บอสคะคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยผู้จัดการเป็นคนสั่งให้ฉันทำนะคะฉันไม่ได้อยากทำเลยจริงๆค่ะ
ฉันจะให้โอกาสเธออีกรอบหนึ่ง ปกปิดอย่าให้ทุกคนในบริษัทรู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ตรวจสอบที่มาของโครงการนี้ให้ดี รวมถึงผู้จัดการด้วย ฉันสงสัยว่าคนที่ทำร้ายฉันในคืนนั้น อาจจะเป็นฝีมือมัน
ได้ค่ะ
ต้นหลิว นี่มัวมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ยมัวอู้อะไรเนี่ยฮะเดี๋ยวไม่ให้กินขนมแล้วนะ เร็ว
ก็แค่บอสใหญ่ ฉันก็เป็นได้เหมือนกัน
เออ สวัสดีค่ะผู้จัดการ
นี่ ผู้จัดการอะไรกัน ตอนนี้เนี่ยฉันเป็นบอสใหญ่ของบริษัทนี้แล้ว
ค่ะบอส
ไปเตรียมของหวานหนึ่งร้อยแปดอย่างให้ฉันด้วย
ฮะร้อยแปดอย่างทำไมมันเยอะจังเลยอะ ได้ค่ะเดี๋ยวจะไปรีบเตรียมมาให้เดี๋ยวนี้นะคะ
บอสใหญ่เหรอ ไอ้ต้นหลิวเป็นได้เนี่ยฉันก็เป็นได้เหมือนกัน ป่านนี้เนี่ยมันคงไปเกิดใหม่แล้วมั้ง ฮัลโหล
ผู้จัดการคะเรื่องการไล่ที่มีปัญหาค่ะคือมีร้านหนึ่งมันไม่ยอมย้ายออกอ่ะผู้จัดการรีบมาด่วนเลยนะคะ
เนี่ย เรื่องแค่นี้ทำให้พวกแกทำกันไม่ได้วะต้องให้ถึงมือฉันเลยเหรอ ไม่ได้เรื่องวะ แค่คนแก่กับผู้หญิงเนี่ยทำไมมันไล่ยากไล่เย็นอย่างวะพวกมึงรีบเก็บของแล้วไสหัวไปเลยนะ
อะไรของคุณนักหนาเนี่ยฮะ เมื่อไหร่คุณจะเลิกตอแยพวกเราสักทีอะยายฉันก็ไม่สบายอยู่อะคุณกลับไปก่อนไป
ยายมึงป่วยแล้วเกี่ยวอะไรกับกูวะมึงรีบเก็บของแล้วไสหัวไปเลยนะไป
เวลาสำคัญแบบนี้เขาหายไปไหนของเขา
นี่ มึงจะรอให้ใครมาช่วยไม่มีใครมาช่วยมึงหรอกนะกูจะบอกให้กูไม่ได้ใจดีเหมือนไอ้พวกนี้แล้วนะเว้ย มึงไม่ไปแล้วก็มึงเจอดีแน่
เฮ้ยนี่
อย่าแตะต้องตัวเธอ
ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย บอสครับ คุณมาแน่ๆครับบอส
นี่นายเป็นบอสเลยเหรอ
ทำไม เห็นฉันยังมีชีวิตอยู่ตกใจอะไรขนาดนั้น
เปล่านะครับบอสผมไม่ได้ตกใจอะไรเลย บอสอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิด
นายจ้างคนไปทำร้ายฉัน แถมยังยักยอกเงินบริษัทไปทำโครงการบ้าบออะไรของนาย แล้วถ้ามีอะไรก็ไปคุยกับทนายของฉัน เพราะตอนนี้ฉันไล่นายออก
โถ่
ยายครับ พี่สาวครับผมขอแนะนำตัวผมชื่อต้นหลิวเป็นบอสบริษัทเจกรุ๊ปครับและผมขอประกาศยกเลิกโครงการนี้ ต่อไปทุกคนในย่านนี้ เปิดร้านได้ตามปกติเลยครับ
เฮ้ย ดีจังเลยร้าน
พี่สาวครับ ถ้าผมจะขอมากินขนมหวานร้านพี่สาวทุกวัน พอจะเป็นไปได้ไหมครับ
ทำไมไม่รับสายนี่ รับสายสิจะเที่ยงคืนอยู่แล้วด้วยเดี๋ยวก็ซวยพอดีหรอกอุ้ยทำไมต้องมีโรคจิตตามฉันด้วยวะเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเลยครับ โทรศัพท์กูตกไปแล้วขอโทษครับเดี๋ยวผมหาให้นะ
ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครูกะจะทิ้งมันอยู่แล้วอะ
เอ้าแต่เมื่อกี้ครูยังใช้อยู่เลยนะ
ไม่เป็นไรจริงๆคือโทรศัพท์เครื่องเนี้ยนะครูก็ไปชอบมันมาแต่ไหนแต่ไรแหละแล้วก็กะจะไปซื้อเครื่องใหม่พอดีเลย มีแต่เรื่องจริงวันนี้โดนโรคจิตตามแล้วยังต้องมาเสียโทรศัพท์ไปอีกแต่ดีนะที่เราคิดทันไม่งั้นเนี่ยนะถ้าเที่ยงคืนแล้วคนรู้ความจริงนี่แย่เลยอะ
เฮ้ยครูครับแต่ครูมาทิ้งตรงนี้ผมว่า
ไม่ต้องหรอกจ้ะ ไม่ต้องนะไม่เป็นไรจริงๆ ครูว่าเรากลับบ้านดีกว่านะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันบ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะ
เอาเอ้ยครูครับแต่ว่าสภาพยังดีอยู่เลย
บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้
ทำไมไม่รับสายเนี่ยพี่สาวเธอเมาแอเลยรีบมารับกลับบ้านเร็ว โอ้
ทำไมอ่ะฉันก็อยู่นี่แล้วไง
เที่ยงคืนแล้วเนี่ยทำไมตัวหนักจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยทำไมนายอยู่ตรงนี้เนี่ย
ครูครับ ผมเจอโทรศัพท์คุณแล้วครับ
ตอนนี้กี่โมงแล้วอะ
อ๋อ เที่ยงคืนแล้วครับ เฮ้ย หมา
โอ๊ยกลายเป็นหมาแล้วเนี่ยเพราะวันก่อนดำไปจูบกับผู้ชายคนนั้นเราจะแก้คำสาปให้กลับมาเป็นคนได้ยังไงเนี่ยไว้ไปเปิดดูซีรีส์ A Good Day to Be a Dog ให้ดูแล้วกันรับชมซับไทยได้วันเดียวกับที่เกาหลี on air ทุกวันพุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีใครว่างก็ไปดูกันก่อนเลยนะส่วนฉันเนี่ยขอตัวไปปลุกตานี่ก่อนจะตามมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ